ตำนานเทพเจ้ามังกรกล่าวไว้ว่า เด็กๆคนไหนของลูกแก้วมังกรครบ7ลูก จะขอพรอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง จะของเล่น จะขนมหรือเงินทอง แต่ตอนนี้ลูกแก้วมังกรได้หายไปในฮาร์เบอร์แลนด์เซ็นทรัลนครสวรรค์ ถึงเวลาพี่ปื้มน้องโปรดต้องออกไปตามหากันแล้ว
ให้ยกเสีย
พี่ปื้มน้องโปรดถ้าขอพรได้หนึ่งอย่างพี่ปื้มน้องโปรดจะขออะไร
กล่องสุ่ม
กองสุ่มงั้นเราก็ต้องไปตามหาลูกแก้วมังกรให้ครบทั้ง7ลูกเลยนะ ชูดบาสได้ 3ลูกแล้วจะออกจากด่านนี้ได้นะ
มาได้ลง 3ลูก
โอเค1ลูก
เฮ้ย
อ้าว <laughs>
ดึงเรื่อง
น้องโปรด ทำให้ได้ลูกที่2เอ้ยน้องโปรดใช้วิธีการยิงพี่ปื้มลูกที่2เอ้ย2แล้ว น้องโปรด เย้3แล้วเทพเจ้ามังกรอนุญาตให้ผ่านด่านนี้แล้วปะ ไอ้ปื้มจะชูดแล้วนะดัง เย้ยไม่ลง อ้าวกด อันสูงถึงไหมน้องโปรดเอ้ย เขียว เอ้ย อันนี้หอคอยมังกรนะน้องโปรดจะขึ้นได้ไหม ขึ้นด่านแรกขึ้นด่านแรก ด่านแรกยังขึ้นไม่ได้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วติดก้นนิดหน่อยติดก้นนิดหน่อยเอง อ้าวด่านแรกน้องโปรดผ่านนี่หอคอยมังกรนะทุกคน ไปสำรวจดูครับข้างบนมีลูกแก้วมังกรหรือเปล่า น้องโปรดจะผ่านด่านที่2หรือเปล่า เอ้ยนิดเดียวได้แล้ว น้องโปรดเก่งมากพี่ปื้มตามไปติดๆเลย โอเคจับมือกันไว้ ขึ้นมาเลยเย้
พี่ว่าปีนขึ้นมาเองอ่ะ
เก่งมากเอ้ยนี่ไงลูกแก้วมังกรเปล่าสอยเลยสอยเลย เนี่ยลูกเนี่ยนี่เนี่ย น้องโปรดสอยลูกแก้วมังกรได้แล้วแสดงว่าลูกแก้วมังกรอยู่ด้านล่างแน่นอน โอ้ เทพเจ้ามังกรใบ้ว่าลูกแก้วมังกรอยู่ในบ่อบอลนี้ทุกคนหา ลูกแก้วมังกรอยู่ในบ่อนี้อ้าวเจอแล้วหมายเลขอะไรอ่ะ
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลข1มีดาว1ดวงแสดงว่า ดวงที่1เทพเจ้ามังกรไม่ใช่ลูกนี้ วางไว้1ลูกโอเค1ลูกแล้วนะ พี่ปื้มขึ้นภูเขามังกรแล้วทุกคน ว้าว ดูด้วยนะข้างบนมีลูกแก้วมังกรหรือเปล่า ถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงนะโปรดพี่ปื้มถึงไหม อีกนิดเดียวโอ้ถึงแล้ว มาเลย เย้ ตรงนี้เป็นเขาวงกตนะครับทุกคนคาดว่าจะมีดราก้อนบอลอยู่ลูกแก้วมังกรไปพร้อมไป ไปครับโอ้ยพี่ปื้มไปทางนี้ครับ ใครเจอน้องโปรดเจอแล้วเบอร์อะไร
เร็วเกิน
น้องโปรดไปคนละทางอ่ะเบอร์อะไรเหรอน้องโปรด เบอร์อะไรครับ เบอร์2 2 ดาว
เจอตรงไหนคะ
ตรงนู้นเลยเหรอ
อุ้ยทำไมน้องโปรดได้
ลูกที่ 2แล
หนึ่งลูกที่สอง้แล้วนะลูกแรกพี่ปื้มได้
วไป
ลูกที่สองน้องโปรด
ใครลงสไลเดอร์มาก่อนกันได้ลูกแก้วมังกรเบอร์3เฮ้ยน้องโปรดกัดโอ้ย ขออีกทีได้ไหม
ได้
น้องโปรดรอบหน้ากดให้ทันนะ โอเคใครลงมาก่อนได้ลูกแก้วมังกร ว้ายกดปุ่มกดปุ่มแล้วกดปุ่ม น้องโปรดชนะ น้องโปรดได้ลูกแก้ว น้องโปรดได้ลูกแก้วเบอร์3 <laughs> เบอร์3ใช่ไหมน้องโปรด ลูกที่3แล้วครับเย้พี่ปื้มน้องโปรดลูกแก้วมังกรอยู่ในบ่อบอลสีชมพูนี้หาเร็วหาเร็วหาเร็ว หาเร็วหาเร็ว เจอไหมครับมีใครเจอหรือยัง เฮ้ยได้ยินเสียงโอ้ย ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
1 2 3 4ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปหาอีก5 6แล้วก็7โอ้ยเหลือ 3 ลูกเอง
3 ลูกเอง นโปมาโดนัสไลด์ยา พี่ปื้มจะหมุนไหมพี่ปื้มจะหมุนไหมพี่ปื้มจะหมุนไหมไม่หมุนเลยโอ้โหชิวเกิน เย้ จ้า โอเค ว้าย บ้านถล่มแต่น้องปอน
ไม่ได้พี่
อ้าว บ้านถล่มบ้านถล่มบ้านถล่ม
รู้ไหมพี่จะทำตัวอักษรอะไร
ไม่แน่ใจเลยครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ ตัว F เหรอ
ใช่
โอ้
ได้เดี๋ยวพี่ปื้มจะ ทำมาจากกัน นี่ มันเกี่ยวกับพี่ปื้มอ่ะ
เกี่ยวกับพี่ปื้ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจอเหรอ เจอดวงที่เท่าไหร่ น้องโปรดพี่ปื้มเจอในพื้นเลโก้ ดวงที่5
ใส่เลยครับ
อีกเพียง 2ดวง
5ตรงนี้ก็ได้ เหลือ2 ดวง
เรา คำขอพรของเด็กๆก็จะเป็นความจริงแล้ว ตรงนี้เขามีแท็กอารีนาด้วยทุกคนพี่ปื้มสีแดงนะ น้องโปรดสีน้ำเงินน้องโปรดกดสีน้ำเงิน มาดูกันใครจะได้คะแนนเยอะกว่าระหว่างแดง สีน้ำเงินไป สีน้ำเงินสีน้ำเงินน้องโปรดเยอะมาก ไปโน่โน่โน่สีน้ำเงินน้องโปรด โน่โน่โน่สีน้ำเงิน กด ใช่ สีแดงอยู่นั่น จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว พี่ปื้ม15แล้ว พี่ปื้มหมดเวลาแล้ว น้องโปรดน้องโปรดเหลือ10 วิ น้องโปรดเหลือ10 วิ 3 2 1 go เสมอกันนี่น้องโปรด23พี่ปื้ม23
1 2 3ปื้มมาเลย ไอชอบค่ะ
เลย เหนียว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  เย้ น้องโปรดบ้างนะครับทุกคน เย้ น้องโปรดรอบหนึ่ง เย้ เก่งมาก น้องโปรดไม่ถึงเลยเหรอเฮ้ยน้องโปรดถึง น้องโปรดได้อยู่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ตรงนี้เป็นคิสไอแลนด์นะทุกคน ชึบโอเคนี่น้องโปรดนี้ได้อีก ทุกคนทุกคนนั่นหัวมังกรในปากมังกรเจอลูกแก้วมังกรนี่หัวมังกรนะทุกคน นั่นข้างในตัวมังกร มังกรเขาปล่อยลูกแก้วมาแล้ว ได้แล้วทุกคน6 ลูกแล้วว่ะ
ว้าว 6 ลูกแล้วเหลือลูก
ว้าวลูกสุดท้าย
สุดท้ายหรือว่าจะอยู่ที่ลิตเติ้ลวิว
ใช่ต้องเป็น Little View แหงเลยอ่ะ
เด็กๆไปลิตเติ้ลวิวกันเลยนะแม่ขอแวะเล่นสไลเดอร์ตรงนี้ก่อน
ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงสไลเดอร์ซิกแซก
ซิกแซกอันเนี้ยอ๋อแม่กล้าเล่นเหรอ
ใช่กล้าเล่นสิแม่อยากเล่นเลย
โอเคเดี๋ยวพาเด็กๆไปแล้วนะ
ไปกันเลย สนุกมากเลย นี่ไงสีเหลืองอันเล็ก นี่มานี้เลยสไลเดอร์ใหญ่ ไปเลยทุกคน โอ้ยแม่เวียนหัวจังเลยโอ้ยเวียนหัวคุณหมออยู่ตรงไหนเวียนหัวคุณหมออยู่ตรงไหน
นายอาจจะต้องใช้เวลาถึง10 ชั่วโมง ในการทำ <laughs> ฉันว่านายทำไม่ได้หรอก
อะไร
นายเหมาะกับการต่อสู้มากกว่า หรือว่านายถนัดทุกอย่าง
เราถนัดทุกอย่าง
ที่นี่เขามีรถพิซซ่าคันใหม่มาด้วยนะ พิซซ่าเดลิเวอรี่ไม่ใช่พิซซ่า truck รถพิซซ่าด้านน้องโปรดมาทำอาหารครัวสีชมพู อุ้ยเขามีเสียงติ๊กติ๊กด้วยอ่ะน้องโปรดเฮ้ย เสียงเตือนด้วยสั่นได้ด้วยอ่ะ เจ๋งอ่ะ
อยู่ข้างใน
ข้างในนี้มีอะไรเหรอ อย่าลืมนะลูกแก้วมังกรลูกสุดท้าย ยังหาไม่เจอนะ <laughs> ว้าวพี่ปื้มเจอ ลูกที่7น้องโปรด คำขอของเราจะเป็นจริงแล้วเอาลูกแก้วลูกที่7ไปหาแม่กันไม่รู้แม่เขาอยู่ไหนอะ แม่ครับตื่นสิทำไมแม่ทำไมไม่ตื่นครับ
แม่แม่
แม่ครับแม่เป็นอะไรทำไมไม่ตื่นมาร่วมยินดีกับลูกแก้วของเราใช่ไหมพี่ปื้ม
ใช่
เราครบ7ลูกแล้วนะแม่
แม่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 
สงสัยแม่เขาสลบไปอ่ะทุกคน เราจะยอมเสียสละขอพรเทพเจ้ามังกรทั้ง7ลูกนี้เพื่อให้แม่ฟื้นไหม
ใช่
ไม่ขอของเพื่อตัวเองแล้วเหรอ
ไม่
ทุกคนน้องโปรด ขอพรให้แม่ฟื้นใช่ไหม
ใช่
เราขอกล่องสุ่มไหมไม่เอาแล้วใช่ไหม ไม่เอาโอเค ขอพรเทพเจ้ามังกรให้แม่เราฟื้นเธอ เพียง
สาธุเพียง
ลูกแก้วสะท้อนแสงแล้ว แม่จงตื่น
มาทำอะไรกัน
พี่ปื้มสะสมลูกแก้วมังกรครบ7ลูกแล้วครับแม่เขาก็เลยมาหาแม่แต่แม่ไม่ยอมตื่นก็เลยขอพรให้แม่ฟื้นขึ้นมา เขา
จริงเหรอ
ใช่เขายอมเสียสละเขาไม่เอาของรางวัลเขาไม่เอาของกล่องสุ่มเลยใช่
กล่องสุ่มแล้วเหรอ ขอพรเพื่อแม่นะเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยเด็กๆน่ารักแต่แม่ไม่ได้เป็นอะไรนะ
เอ้า
แม่แค่เวียนหัว เลยแอบมานอนในห้องพยาบาล
ทำไมถึงเวียนหัวล่ะ
แม่ไปเล่นสไลเดอร์ที่เป็นอย่างเงี้ยแล้วสนุกมากเลยแม่ก็เลยเล่นหลายรอบมากเลยก็เลยเวียนหัวนิดนึงไหนๆเด็กก็เสียสละเพื่อแม่แม่ก็จะเสียสละยอมให้กล่องสุ่มเด็กๆไปแกะเลย
มีให้ด้วยเหรอ
ใช่นี่ไง
อ้าวแกะกันเลย
แกะกันเลยดูซิว่า
ได้กล่องสุ่มอะไรกันครับ
เป็ดหน้าบึ้ง
เป็ดนะเบื่อห้ามดูให้ห้ามให้ดูการ์ดนะ
ไม่ห่อมันเป็นใส
อ๋อเห็นเลยเหรอ
ใช่
อุ้ย
เป็ด
เป็ดขาว อุ้ยคืออยู่นี่ห่ออยู่นี่ <laughs> อันนั้นคือ
อันนั้นคือ
พร้อม
prop
น้องโปรดหันมา
โอ้ยเป็ดเลสซิ่งเหรอ
ไม่รู้เขาแอบอีกแล้ว
น้องโปรดเอาไปแอบอีกแล้ว
แทนแทนแทน
หลับตาเลยนะ ว้าวเป็ดเหลือง
แล้วก็เอาใส่
เป็น
นี่ไงพี่พึ่งได้ตัวนี้หรือเปล่า
ตัวไหนครับ
ตัวนี้
เป็ดไหนอะ
นี่เหรอ
ตัวนี้
นี่เป็ดดำน้ำ
อ๋อเป็ดไปเล่นน้ำทะเล
เป็ดดำน้ำ เอ้าเหมือนของพี่ปื้มเลยเหรอ
มีชุดนี่ไง
นี่ของพี่พุ่มกัดนี่
ไหนของน้องปอชุดเอาชุดมาสิ
ของน้องโปรดเหมือนพี่ปื้มเลยเหรอ หน้าเหมือนกันเลยอ่ะสามเหรอ
ไม่เป็ดหน้าบูหน้าเขาเหมือนกันทุกตัว
หรอ หน้าบึ้งทุกตัวเลย
โอ้ย
โอ้ยสีชมพู
อุ้ยของน้องปอสีชมพู
คิตตี้เหรอ
นี่
เป็ดอาบน้ำ
ไหน
ฮะ
นี่
เป็ดอาบน้ำ
ตัวไหนเหรอ
นี่
ตากระจ โอ้ยเป็ดค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ทุกคน
เอาไม่ใช่นี่ โทรศัพท์
ไหนตัวไหน
นี่ตัวนี้
<laughs> เรื่องที่มีหัวใจอ่ะ
ไม่เป็ดถือโทรศัพท์
นี่เนี่ยน้องโปรดได้ตัวนี้
แล้วโทรศัพท์เขาต้องใส่
ถือโทรศัพท์
เป็นโทรศัพท์
Hello
ไม่ชอบตัวนี้มาก
I miss you
อุ้ยน่ารักอ่ะ
I miss you
โอ้ยแม่เขาก็มีนะ
มี แม่ก็มี
แม่เขามีตัวอะไรเหรอ
โอ้ขอหน่อย ขอแกะให้อย่าเพิ่งแกะให้
ห้ามไม่เห็นการ์ดนะเขาเรียกกล่องอะไรครับเนี่ย
แม่ไม่รู้จัก
แม่ไม่รู้จักอ่ะแม่เขาซื้อมาแต่เขาไม่รู้จักอ่ะ
เราไม่ต้องบอกเพื่อนๆอายเขา
เบบี้ทีตาเบล
เบบี้ทีตาเบล โอเค ใครรู้จักช่วยบอกแม่ด้วยนะตัวอะไรนะ
สวยสีฟ้า
สีฟ้า
นี่สีฟ้ามาเลย
อ๋อเป็นพวงกุญแจ
นี่แน่เลย
อ่ะพี่ปลื้มเอามาโชว์หน่อยครับ
ตัวนี้แน่เลยพี่ปื้มบอกอุ้ย secret เขามี2ตัวเลยนะแม่ครับ
อุ้ยน่ารัก
อย่าบอกนะว่า secret
ใช่ไหม
ไม่ตัวสีฟ้า
ตัวนี้เหรอ
ตัวฟ้า
น่ารักอ่ะ
นี่ไงบัวเนี่ยมันมีรอย
อ๋อหัวหมวกวัวเหรอโอเค
เอ๊ะพ่อสังเกตไหมเด็กหายไปคนนึง
น้องโปรดเขาไปเล่นแล
ไปเล่นเลย้
ว
ไปน้องปวดไปเล่นฮาร์เบอร์แลนด์อีกแล้ว
วันนี้เราอยู่กันที่ฮาร์เบอร์แลนด์เซ็นทรัลนครสวรรค์เปิดใหม่ล่าสุดเลยเนาะ โอเคเทพเจ้ามังกรรอทุกคนมาเล่นด้วยกันนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ